คุณลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าเราอยู่ในเมืองใหญ่ที่มีประชากรนับแสนคน แต่ไม่มีน้ำประปา ไม่มีเครื่องปั๊มน้ำ ไม่มีแม้แต่ท่อเหล็ก เราจะส่งน้ำสะอาดมาให้คนทั้งเมืองใช้ได้ยังไง คำตอบของกรุงโรมนะครับ มันคือ aqueduct ครับ หรือที่เรียกกันว่าท่อส่งน้ำโรมัน พวกเขาเริ่มสร้างระบบนี้มาตั้งแต่ 312 ปีก่อนคริสตกาลครับ โดยระบบแรกเนี่ยมีชื่อว่า Aqua Appia ครับ ซึ่งเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเครือข่ายส่งน้ำที่ซับซ้อนที่สุดในโลกของยุคโบราณครับ โรมันรู้ดีว่าน้ำคือหัวใจของเมืองครับ ไม่ใช่เพียงแค่เพื่อการดื่ม แต่รวมถึงการอาบน้ำทำอาหาร ล้างถนน และที่สำคัญมากๆเลยคือสาธารณสุขครับ ในกรุงโรมเนี่ยเพียงเมืองเดียวมีอ่างอาบน้ำในสาธารณะกว่า 900 แห่งครับ ทุกแห่งต้องใช้น้ำในปริมาณมหาศาลไหลเข้าทุกวัน และนั่นนะครับคือบทบาทของท่อส่งน้ำครับ โดย aqueduct นะครับจะดึงน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติ เช่น แหล่งน้ำใต้ดิน ลำธารแล้วก็ภูเขาครับ และลำเลียงมันเข้าสู่เมืองผ่านระบบที่ยาวหลายสิบกิโลเมตร บางสายไกลถึง 90 กิโลเมตรครับ แถมวัสดุที่พวกเขาใช้ก็ล้ำสุดๆนะครับ ก็จะมีพวกหินปูนแล้วก็ปูนโรมันครับ ซึ่งทนทานต่อความชื้นและน้ำได้ดีกว่าปูนในยุคปัจจุบันบางประเภทเสียอีกครับ คนที่ดูแลเรื่องน้ำในกรุงโรมโบราณชื่อว่าเซกุสตัส ฟอร์ตินุสครับ เขาได้เขียนบันทึกนะครับไว้เพื่ออธิบายโครงสร้างทั้งหมด นับว่าเป็นคู่มือการจัดการระบบน้ำฉบับแรก ๆ ของโลกเลยก็ว่าได้ โดยสิ่งที่ทำให้ aqueduct ของโรมันน่าทึ่งมากที่สุดนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่ความยาวหรือความสวยงามของมันนะครับ แต่มันคือความแม่นยำระดับสูงครับ เพราะการจะทำให้น้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำโดยไม่ต้องใช้ปั๊มน้ำเนี่ยต้องอาศัยการคำนวณที่มันละเอียดมากนะครับ ลองคิดดูนะครับว่าท่อส่งน้ำบางเส้นเนี่ยมีความลาดเอียงเพียงแค่ 1 เมตร ต่อระยะทาง 300 เมตร นั่นหมายความว่าถ้าเอียงน้อยเกินไปเนี่ยน้ำก็จะไม่ไหล แต่ถ้าเอียงมากเกินไปเนี่ยน้ำจะไหลแรงจนเกิดการกัดกร่อนโครงสร้างและก็ทำให้มันเสียหายครับ นี่คือระดับความแม่นยำที่พวกเขาทำได้ด้วยสายตาแล้วก็เครื่องมือการวัดแบบโบราณนะครับ โดยเครื่องมือหลักของพวกเขานะครับเรียกว่า chorobates ครับ เป็นไม้ยาวที่มีเส้นดิ่งไว้เช็คระยะความเอียงนะครับ และอีกหนึ่งตัวนะครับก็คือ diopter ครับคล้ายกับกล้องวัดระยะในยุคปัจจุบันนะครับ ตัวโครงสร้างของ aqueduct นะครับแบ่งเป็น 3 ประเภทใหญ่ๆนะครับก็มีแบบใต้ดินปลอดภัยจากศัตรูแล้วก็แสงแดดนะครับแล้วก็จะมีแบบลอยฟ้านะครับเห็นชัดสุดเนี่ยอย่างเช่นพองดูกาดในประเทศฝรั่งเศสนะครับถ้าอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็สะพานส่งน้ำครับแบบเสาโค้งนะครับหลายชั้นเนี่ยรับแรงกดจากน้ำแล้วก็พวกวัสดุต่างๆนะครับเสาโค้งเนี่ยเป็นหัวใจหลักของความแข็งแรงนะครับการโค้งเนี่ยช่วยกระจายแรงจากด้านบนสู่ด้านล่าง ซึ่งเป็นหลักวิศวกรรมที่ยังใช้อยู่ในยุคปัจจุบันเลยนะครับแถมยังมีระบบการบำรุงรักษานะครับเช่น จุดเปิดปิดน้ำช่องตรวจสอบนะครับแล้วก็ overflow channel นะครับเพื่อทำให้น้ำล้นนะครับเมื่อเกิดปัญหาในระบบนะครับพูดง่ายๆก็คือพวกเขาไม่ได้แค่สร้างนะครับแต่พวกเขายังคิดเผื่ออย่างชาญฉลาดอีกด้วยนะครับโดยคำถามที่หลายคนสงสัยนะครับคือทำไมโครงสร้างแบบนี้ยังอยู่ได้ถึงทุกวันนี้นะครับทำไมมันถึงไม่พังหรือไม่สึกกร่อนนะครับไม่หายไปตามกาลเวลาคำตอบก็คือปูนโรมันโบราณครับพวกเขาใช้วัสดุที่ชื่อว่าปอนซูโอลานาถ้าอ่านผิดอีกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับหรือเถ้าของภูเขาไฟนะครับผสมในปูนนะครับทำให้เกิดปฏิกิริยาทางเคมีเนี่ยทำให้ปูนเนี่ยแข็งแรงทนน้ำทนกรดนะครับแล้วก็ไม่แตกร้าว ง่ายๆ มีการศึกษาโดยนักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่นะครับพบว่าปูนโรมันบางประเภทนะครับแข็งตัวใต้น้ำได้ด้วยนะครับและยังซ่อมตัวเองได้ในระดับหนึ่งอีกด้วยนะครับนั่นเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมอควาดักหลายแห่งถึงยังแข็งแกร่งนะครับแม้ผ่านไปกว่า 2,000 ปีนะครับก็จะมีหลาย ๆ ประเทศนะครับที่เรายังได้เห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นในฝรั่งเศสแล้วก็ในสเปนนะครับหรือแม้แต่กรุงโรมเองก็ยังมีซากของอควาดักที่ยังเชื่อมต่อกับน้ำในบางเขตพื้นที่อยู่นะครับพวกเขาสร้างด้วยความเข้าใจในธรรมชาตินะครับความรู้ทางวิศวกรรม และก็ความใส่ใจในรายละเอียดนะครับในยุคที่ไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่มีซอฟต์แวร์ และก็ไม่มี GPS นะครับมีเพียงแค่สมองนะครับแล้วก็มือนะครับและความตั้งใจที่จะสร้างอย่างยิ่งใหญ่เพื่อคนทั้งเมืองนะครับสรุปนะครับท่อส่งน้ำโรมันเนี่ยฟังดูเหมือนแค่สิ่งก่อสร้างโบราณชิ้นหนึ่งใช่ไหมครับแต่เบื้องหลังของมันคือเรื่องราวของมนุษย์นะครับไม่ใช่เพียงแค่ความรู้ความพยายาม และก็ความเชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปได้ แม้ในยุคที่ไม่มีเทคโนโลยีหรือเครื่องจักรนะครับแม้แต่เครื่องคิดเลขก็ยังไม่มี โครงสร้างที่พวกเขาคิดไว้นะครับไม่ใช่แค่อยู่มาจนถึงทุกวันนี้ แต่มันยังใช้งานได้นะครับและยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับวิศวกรทั่วโลกนะครับว่าความคิดสร้างสรรค์และความละเอียดรอบคอบแบบนี้สามารถสร้างสิ่งที่อยู่เหนือกาลเวลาได้จริงๆนะครับถ้าคุณกำลังสร้างอะไรบางอย่างอยู่ตอนนี้นะครับจำไว้ครับว่าบางทีเนี่ยสิ่งที่คุณทำอาจยิ่งใหญ่กว่าที่คุณคิดนะครับเหมือนที่โรมันเคยทำไว้เมื่อ 2,000 ปีก่อนนะครับขอบคุณนะครับที่ดูจนจบครับถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเรานะครับเพราะคลิปหน้าเราจะพาคุณไปรู้จักกับเทคโนโลยีโบราณสุดล้ำอีกอย่างหนึ่งนะครับที่อาจเปลี่ยนแปลงความคิดคุณไปตลอดกาลแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ